สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมทั้งบ้านครับผมมื้อนี้ก็กลับมาพบกับช่องทองพูนผ้ารวยคือเก่าเนาะครับเนาะมื้อนี้ว่าต้องพูดมีความฝันดีๆเด็ดๆจากน้องชายเนาะครับเนาะน้องชายงวดก่อนเพิ่นให้11มาเนาะครับเนาะแตกครับ11แตกครับงวดก่อนเพิ่นฝันเห็นลูกชายเพิ่นมาเรียนอ้อมบ้านเพิ่นก็เลยตีเป็น11เนาะครับท่านผู้ชมงวดนี้ฝันอีกครับงวดนี้ฝันเห็นเมียเก่าว่าซั่นบ่าวต้องพูดกับบ่ผาดเนาะครับเนาะก็จะได้พาท่านผู้ชมไปติดตามความฝัน ติดตามตัวเลขครับน้องชายว่าเพิ่น สิมีที่เด็ดตัวใดดีๆมาฝากท่านผู้ชมเนาะครับเนาะไปครับ ไปติดตามความฝันของน้องชายกับบ่าวต้องพูดกันครับผม
สวัสดีครับ น้องชายสวัสดีคร
คัรับ
บ
ค่ะน้องชายสวัสดี
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
น้องชายครับน้องชายเขาจังจังหนึ่งหนึ่งฝันเห็นลูกขี่ท่าบ้านเนาะครับน้องชายเนาะ
แม่นครับ
มีโชคใหญ่คักเนาะอีหลีเลยบ่พลาดได้ครับ FC มันจังไดก็ครับ
ครับ
อันประทา FC เพิ่นเข้ามาเบิ่งใหม่ครับ อันลูกได้เนาะมาขี่ใส่บ้านแม่นบ่ฮึ
แม่นครับ
อืม
ผมก็เลย
เด็กน้อยก็นำหนึ่งเพิ่นว่า
แม่น ผมก็เลยตีเป็น 11 นะ เด็กน้อยอ้อม แล่นอ้อมบ้านรอบหนึ่ง ก็เลยตีเป็น
โอ้
11 ครับ
หนึ่งหนึ่ง
แม่น
ได้จักใบครับ
ได้อยู่สี่ใบครับ
สี่ใบ
แม่นครับ
ครับ
รางวัลท้ายมันได้สี่ใบครับ
เลขท้ายได้สี่ใบ
ครับ
ได้รางวัลหยังแหน่ครับเนี่ย
ได้รางวัลที่ห้าใบหนึ่ง
โอ้ได้บันรางวัลที่ห้า
ครับ แม่นครับ แล้วก็สองตัวท้ายสี่ใบครับ
สองตัวท้ายสี่ใบใส่มาให้ FC เบิ่งหน่อยครับ เพิ่นถ่ายรูปไว้ครับท่านผู้ชม
ถ่ายไว้อยู่ครับ
แต่เพิ่นฝันต่องวดแล้วล่ะ FC ฝันต่องวดแล้วเนาะครับเนาะนี่แสนแตกเลยครับท่านผู้ชม แสนแตกเลยมาติดตามครับน้องชายอีกครั้งหนึ่งเนาะครับท่านผู้ชมเนาะขอให้มีโชคใหญ่ครับผมเดี๋ยวขอเบิ่งใกล้ๆนะครับขอโทษด้วยครับเด้อเดี๋ยวจังสิให้เบิ่งทีละคนครับ นี่ครับผมหนึ่งหนึ่งตัวนี้สี่ใบเนาะครับเนาะ
ครับผม
ครับมันเป็นเป็นเป็นชุดครับท่านผู้ชม
เป็นชุด
เป็นชุดเป็นชุดละสองใบนี่สี่แผ่นแล้วก็ไปเที่ยวฟังลาวนำเนาะ
แม่น
คือเลขใต้ดินเพิ่นก็ได้ล่ะครับ FC
โชว์นะคะโชว์นะคะ
แล้วก็
สู้แน่เด้อ
เลขไทยนำแน่ลอตเตอรี่ รัฐบาลไทยของเฮานำแน่เนาะครับท่านผู้ชมเนาะคันถ้าซื้อเลขใต้ดินติดคุกได้ว่าซั่นพี่ชายเพิ่นว่าน้องชายเพิ่นว่า <laughs> เราต้องซื้อลอตเตอรี่ครับท่านผู้ชม
ลอตเตอรี่
ยับยับมาทางนี้นะจ๊ะใช่ไหม
ซื้อลอตเตอรี่เนาะ ครับเดี๋ยวให้มากันหลายคนครับ FC ของ
บ่ชัด
บ่ชัดค่ะ
น้องชาย
ค่ะ เอายับมาไกลๆนะคะ
ครับผม
ค่ะชัด
ลงนิดนึง ลงลงต่ำอีกนิดนึง
อืม ครับผม
สูงเกินไปต่ำเกินไปค่ะ
เออ
โอเคค่ะ
ครับ โอเคครับผมสุดยอดครับเนาะ
ขอบคุณค่ะ โอเคค่ะ
น้องชายผู้เพิ่นมีโชคมีลาภเว้าสู่ฟังหนะครับน้องชายงวดวันที่ 16 สิงหาคม พศ2566 นี่ครับ แนวทางมีแนวใดครับ แบบใดน้อ
คือ ฝันเห็นเมียเก่านะครับ
ฝันเห็นเมียเก่า
แม่น
อืม
ฝันต่อเลขออกเลยนะ ฝัน
งวดว่างหันฝันเห็นลูกชาย
ครับ แม่น
บัดทีนี้ฝันเห็นเมีย
แม่นครับ
ผู้ที่เลิกกันไปนี่
แม่นครับ
ครับผม มาเฮ็ดแนวใดครับ
เพิ่นมาแบบขายของนะครับ อยู่นำหมู่บ้านจั่งซี้
ขายของนำหมู่บ้านเนาะครับ
แม่น บัดนี้เพิ่นป่วยแบบตายนะแบบ เพิ่นป่วยแล้วเพิ่นตายบัดนี้
อืม
ผมก็เลยว่าคนตายปึ๊บคือหายใจจั่งซี้นะครับ ผมย้านมันสิเป็นเลขเก่าแหน่นะครับ
ตายแต่หายใจ
แม่นครับ
เมียนั่นน่ะ
แม่นครับ
โอ้คือสร้างว่าแท้เนาะบาดนี้
ผมก็ฝัน ผมก็
แนวนี้ตายแล้วฟื้นแน่เนาะแนวนี้เนาะ
แม่นครับ ผมก็เลยสะดุ้งตื่น
อืม
ขึ้นมาเลยครับ
ครับ
ที่แรกก็ไปจอบเบิ่งเมีย เมียเพิ่นมาการค้าการขายอยู่บ้านเรานี่ล่ะ
ครับ
มา ก็ไปจอบเบิ่งบัดนี้ผม จอบเบิ่งเมีย
ครับ เพิ่นบอกเลขบอกหยังบ่ครับนี่
บ่ครับ บ่ได้บอกครับ
บ่ได้บอก เพิ่นขายหยังครับขอโทษ
เพิ่นขายพวกกับกงกับข้าวนะครับ
ผู้ขายกับข้าว
แม่น แต่ว่ามา มาอยู่บ้านเรานะครับ อยู่บ้าน
อยู่ในบ้านน้องชายนี่ล่ะ
แม่นครับ อยู่บ้านผมเลย
บ้านเลขที่ตัวใดครับน้องชาย
บ้านสองเจ็ด หมู่สิบเอ็ดครับ
บ้านเลขที่27หมู่11เนาะ โอ้
แม่นครับ
ครับผม
แต่เห็นหน้าเพิ่นนี่ชัดเจนนะแบบ
ชัดเจนเลย
เราไปจอบเบิ่งเพิ่นนะครับ
ตอนนี้เพิ่นก็ยังมีชีวิตอยู่
แม่นแม่นมี
ไปจอบชีวิตไปไปจอบเบิ่งเพิ่นนี่คือเลิกกันแล้ว
แม่นเลิกกันแล้วครับแต่ความฝันนั้นคือว่าเพิ่นมาขาย
ฮ้วยอาจสิคิด
การค้าการขายอยู่บ้านนั่นนะครับ
อืมๆครับ
แต่เราไปจอบเบิ่งว่า
ไปอยู่จั่งใด
เพิ่น แม่นครับ
เออ นี่ล่ะอาจสิคิดฮอดเพิ่นก็ได้เดะต้องคืนหากันในแนวนี้เนาะ
แม่น แม่นครับ
อืมได้โทรติดต่อกันอยู่บ่ล่ะครับคุมื้อนี้
ก็บ่ได้โทรครับ ส่วนมาก
บ่ได้โทรเนาะ โอ
ส่วนมาก้สิโทรหาเอื้อยแล้วก็จั่งติดต่อกับลูกได้นะครับ
โอ้ ครับๆๆๆลูก
เพราะทางนั้นเขาก็มีสามีใหม่แล้วจั่งซี้นะ
โอ้เขามีสามีใหม่ ขอโทษขออภัยหลายๆครับ อัน เมียที่เลิกกันไปแล้วบ่ได้มาบอกเลข แต่ฝันเกี่ยวนี่
ฝัน ฝันเห็นต่อ ต่อเลขออกเลยนะครับ
อายุเพิ่นจักปีครับ
เพิ่นประมาณห้าสิบนี่ล่ะครับ
อายุ50ปี
แม่น
ครับผม ประมาณหรือ50เลย
ผมว่าอยู่ประมาณห้าสิบเลยนะ
50เต็มเลยเนาะครับเนาะ
ครับ
ครับผมก็สิเป็น05ก็ได้
ประมาณ
แล้วก็บ้านเลขที่27หมู่1
หมู่สิบเอ็ด
หมู่สิบเอ็ด
โอ้สหมู่11ขอโทษขออภัย แล้วก็อายุของน้องชาย
สามห้าครับ
35นี่ล่ะสำคัญก็
ครับ
ติดๆไว้นำจักหน่อยเนาะ คือน้องชายสิมั่นใจตัวใดครับเลขชุดนี้ตัวนี้ งวดนี้คันถ้าแม่นเล่นสิซื้อนี่แหมครับ
ผมมัก ผมมักหนึ่งศูนย์หนึ่งนะครับ
101
แม่น ผมย้านมันออกตัวเก่านะ
โอ้ 101
เพราะเห็นเห็นเมียเก่า
โอ้ฝันเห็นเมียเก่า
แม่นครับ
จังไดจังว่าเป็น101ครับ
ไอ้ ย้านมันเป็นหนึ่งหนึ่งกลับคืนนะครับ
โอ้กลับคืน101
แม่นครับ
ครับ แล้วก็กับอายุเมียนี่ล่ะเนาะ
แม่น
ครับผม
เมียประมาณห้าสิบ
50ครับ ขอให้มีโชค ถูกรางวัลใหญ่ลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งครับน้องชาย
ครับ
มีหยังเพิ่มเติมอีกครับ
เบิดแล้วครับ
เบิดแล้วซ้ำนี่ครับ เนาะเดี๋ยวทีมงานบ่าวแอมมาทงสิจดตัวเลขไว้ให้ FC ไปแคปหน้าจอครับกราบขอบพระคุณครับ น้องชายสวัสดีครับครับผม
ครับขอบคุณครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณ ครับผมหลังจากได้ฟังความฝันของน้องชายเนาะครับเนาะบัดนี้บ่าวต้องพูดก็จะได้มาสรุปตัวเลขของน้องชายเนาะครับเนาะว่ามีตัวใดเนี่ยสรุปตัวเลขของน้องชายเนาะครับเนาะหนึ่งศูนย์หนึ่งครับหนึ่งศูนย์หนึ่งห้าศูนย์ครับห้าศูนย์สามห้าสามห้าสองเจ็ดสองเจ็ดเนาะครับเนาะงวดวันที่ 16 สิงหาคม 2566เนาะครับเนาะก็ให้ท่านผู้ชมไปลองพิจารณาเบิ่งเนาะครับเนาะไปลองตัดลองเล่นเบิ่งถ้ามีความคิดเห็นแนวใดต่างจากนี้ก็ให้ท่านผู้ชมไปลองพิจารณาเบิ่งเนาะครับเนาะไปลองซื้อลอตเตอรี่ลองเบิ่งเพื่อบ่แน่อาจจะได้โชคใหญ่กับพี่น้องชายอีกเนาะครับเนาะเพราะว่าน้องชายเพิ่นได้โชคไปเบิ่งหันนี่รางวัลที่ห้าเต็มๆเลยเนาะครับเนาะกับเลขถ่ายเพิ่นสองตัวเนาะครับเนาะคลิปนี้บ่าวทุกคนก็ขอปิดไว้เพียงเท่านี้เนาะครับเนาะคลิปหน้าพอกันใหม่ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวต้องพูนได้หาตัวเลขเด็ดๆคลิปดีๆมาฝากท่านผู้ชมเนาะครับเนาะขอบคุณครับ